วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
ครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
สวัสดีค่ะปอมีตังค่ะ
ครับตอนนี้เราก็เข้ามาถึงช่วงปลายเดือนมกราแล้ว
ถูกต้อง
นะครับถ้าเป็นหลักเหมาซานวิชาเหมาซานเนี่ยมันใกล้ถึงเวลาที่สำคัญ
ใช่แล้วค่ะ
ก็คืออะไรน้องเป่าใกล้เปลี่ยนเป็นตรุษจีน
พลังงานปี
พลังงานปีไทส่วยเริ่มเปลี่ยน
ถูกต้อง
นะครับวันนี้ทุกปีเนี่ยเราก็จะถามอาจารย์แขกว่าไทส่วยปีนี้คือใคร
ใช่แล้ว
เราต้องใช้อะไรบ้างนะครับเรานี้เราก็ใกล้ตรุษจีนเข้ามาแล้ววันนี้เราก็เลยจะเข้าเอาเรื่องเนี้ยไปคุยอาจารย์แขก
ถูกต้อง จ้ะ ถูกต้องค่ะ
ไปปรึกษาอาจารย์แขกว่าใกล้ปีใหม่แล้วใกล้เปลี่ยนนักษัตรแล้วเราต้องบูชาอะไรนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราไปพบอาจารย์แขกรีสอร์ทก็ได้เลยครับผม
ใช่แล้ว ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์แขกค่ะ
สวัสดีครับ สมาชิกรายการมันตระสยามครับวันนี้เราก็กลับมาพูดถึงเรื่องไทส่วย
ไทส่วย
ปีนี้นี่ตอนนี้เราเข้าใกล้ตรุษจีนแล้วก็คือใกล้เดือนกุมภา
อืม อืม
ด้วยพลังงานปีนี้เดือนกุมภาที่ตรงกับวันตรุษจีนก็จะตรงกับวันที่
ครับ
12ของเดือนกุมภาพันธ์
ครับ
ในวันที่12เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นการเปลี่ยนนักษัตรปีของจีนในวิชาโหราศาสตร์จีนโป๊หยี่สีเถียว
ค่ะ
อืม
แล้วก็รวมถึงวิชาระบบการนับของไทอิมก็นับอิม
อืม
มันมีนับอิมกับนับเอียงก็คือจริงๆมันก็เหมือนกันแต่มันเปลี่ยนที่ เอาว่าเปลี่ยนที่เดือน
กุมภา
ประมาณมกรากุมภา
กุมภา
อืม
อยู่ในช่วงเดือนประมาณนี้แต่ปีนี้เปลี่ยนในวันที่ 12เดือนกุมภาพันธ์
อืม ครับ
ในการเปลี่ยนนักษัตรปีเนี่ยในโหราศาสตร์จีนก็เปรียบเสมือนเปลี่ยนปีนักษัตรแล้ว การเปลี่ยนปีนักษัตรก็หมายถึงเทพผู้คุ้มครองดวงชะตาประจำปีเนี่ยก็จะเปลี่ยนไป
อืม
เป็นเทพผู้คุ้มครองประจำปี ที่เข้ามาเวียนรอบเข้ามา ในหลักวิชาโป๊หยี่จีนเนี่ยคือดูดวงจีนก็จะมีเทพประจำคุ้มครองดวงชะตาทั้งหมด60ปี
อืม
ก็คือเรียกว่า60 กาจื้อ
หก ค่ะ
ครับ
ก็คือวงรอบฟ้าดินก็คือธาตุทั้ง5ธาตุไฟดินทองน้ำไม้
ครับ
อิมเอียงก็คือมีทั้ง ไม้อิมไม้เอียงดินอิมดินเอียงไฟอิมไฟเอียงรวมกันมี10ตัว พอมี10ตัวปุ๊บมันก็กลายเป็น10ราศีบนในวิชาโป๊หยี่ ใน10ราศีบนบวกกับ5ธาตุเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็น5ธาตุอิมเอียง ในหลักวิชาโป๊หยี่ทั่วไปของการดูดวงของจีน แต่5ธาตุเนี่ยมันผนวกด้วย12นักษัตริย์ปี ก็คือเอา5ธาตุมาคูณกับ12นักษัตริย์ปีก็เท่ากับ12 5ได้
อืม
60ตัวในวงรอบ
อืม
ใน1วงรอบฟ้าก็คือเปลี่ยนปีนักษัตริย์ทั้งหมด60ราศีหรือ 60ตัว
อืม ครับ
ใน60ราศีเนี่ยก็ในวงในแต่ละวงรอบเนี่ย อภิมหาปรัชญาจีนโบราณก็มีการ เปรียบเทียบไทส่วยประจำปีเกี่ยวกับบุคคลสำคัญในสมัยอดีต ในสมัยอดีตมาทุกยุคทุกสมัยแล้วแต่ว่าอยู่ในราชวงศ์ไหนสมัยไหน
อืมอืม
เอาคุณลักษณะนิสัยใจคอของ บุคคลสำคัญในสมัยอดีตบุคคลนั้นๆมาตั้งเป็นไทส่วยเพื่อให้คนเนี่ยเข้าใจง่าย ผนวกกับเขาเชื่อว่าบุคคลต่างๆเหล่านี้เกิดมาพร้อมกับตำแหน่งดาวหรือพลังงานดาว ในวิชาระบบเหมาซานเต๋าเหมาซาน เขาก็เลยมีการยกย่องบุคคลที่เกิดมาพร้อมกับตำแหน่งดาวคือมีนิสัยใจคอเหมือนดาว เพื่อเข้าใจง่ายแก่คนรุ่นหลัง ก็เลยตั้งชื่อไทส่วยตามนิสัยใจคอแล้วก็ตำแหน่งดาวของคนนั้นๆ อย่างปีนี้เป็นปีฉลูก็คือกุมภาที่จะถึงของจีนเป็นปีฉลู ในวงรอบทอง ก็คือทองซิง ปีฉลูนี่ก็คือปีทิ่วในภาษาจีนก็คือเป็นวัวทิ่ว ก็คือวัวพลังทอง หรืออาจจะบอกว่าวัวทองในปีนี้เนี่ย ในหลายๆศาสตร์ก็จะเรียกไทส่วยปีนี้ว่า ซิงทิ่วไทส่วยเอี้ยะก็คือเป็นไทส่วยประจำปีทิงซิ่ว ในปีนี้เจาะจงโดยปกติเลย ส่วนเทพใน60กัจจื้อ อันนี้ถือเป็นสากลระดับโลกก็คือเทพ60กัจจื้อเนี่ย ก็จะเป็นเอียซิงไต่เจียงกุง คือเป็นขุนพลคนหนึ่ง ในยุคสมัยราชวงศ์ฮั่น ที่เป็นชาวเมืองซานตี้ ในจีนปัจจุบันก็คือมณฑลซานซีณปัจจุบันนี้
ครับ
ซึ่งคนบุคคลท่านเนี้ยมีนิสัยตรงกับตำแหน่งกลุ่มดาวซิงทิ่ว ในรอบนี้ก็คือเป็นคนที่นิสัย ถือความเถียงตรง ถึงความมีคุณธรรมเป็นหลักสังเกตดูว่าคนที่เกิดมาพร้อมกับตำแหน่งดาวเนี่ยจะมีคุณธรรมประจำตัวในลักษณะต่างๆกัน เอียซิงไต่เจียงกุงเนี่ยก็เป็นขุนพลที่ นิสัยก็คือยอมหักไม่ยอมงอ โดยพื้นฐานดวงก็คือเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ บุรพาจารย์โบราณเนี่ยบอกไว้ว่าไทส่วยประจำรักษัตริย์ปีสิงทิ่วปีเนี้ย จากวงรอบของกลุ่มดาว60กาจื้อเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยปีเนี้ยเราจะเห็นเลยว่า พลังงานเนี่ยต่างๆจะกลัวตายไม่ว่าจะเป็นใบหน้า ไวรัส
โคโรนาไวรัสอืม
โคโรนา ไวรัสโควิด -19 จากการกลัวตายก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ตัวเองขึ้นไป
อืม อืมใช่ตอนที่แปลงเยอะ
ในแต่ละประเทศไม่ว่าจะจีนก็มีการพัฒนาตัวเองขึ้นไป ยุโรปอเมริกาคือทุกๆคนทุกๆต่างๆทั่วโลกเนี่ยได้รับอิทธิพลจากพลังงานตัวนี้ที่คือกลัวตายและยอมหักไม่ยอมงอ
อังกฤษ อืม
มันก็นับเป็นทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยในสมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะคนไทยตอนนี้กลัวเป็นอันดับแรกกลัวชง
อืม
อืม
กลัวชงเป็นอันดับแรกถามว่าในปีนี้ นักษัตริย์ปีไหนชง ถ้าถามอาจารย์แขกบอกเลยโดนทุกคน
อืม
อาจารย์แขกเนี่ยไม่เบี่ยงแหว่าคน ชงเท่าโน้นชงเท่านี้คืออันนั้นมันเป็นหลักพื้นฐานง่ายๆ standard แบบง่ายๆ แต่ด้วยที่ว่าเหมาซานเนี่ยละเอียดอ่อนในเรื่องการแก้ชงและเสริมดวงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เฉพาะเราระบุปีเนี่ยไม่สามารถ คือถ้าคนรู้ดวงโป๊ยหยี่จะรู้เลยว่า แค่ชงเนี่ยไม่สามารถเอามาเป็นพื้นฐานหลัก ของการดูดวงได้เพราะหลักชงอยู่ในเสาของปีเกิด แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วหลักในการคำนวณดวงจริงๆกลับกลายเป็นดิถี
อืม
อืม
สังเกตดูไหม
อืม
ถึงแม้เวลาเราดูดวงถ้าเป็นสมาชิกรายการบรรษัทสยามจะรู้ว่า ทางทีมงานมันตะไม่เคยบอกว่าคุณชง
โอ้ อืม
ใช่
ไม่เคยมีอาจารย์แขกลูกศิษย์สายอาจารย์แขกดูดวงไม่เคยบอกใครว่าเอ้ยปีนี้มึงชงแล้วซวยเพราะว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
กฎของความการชงเนี่ยมีผลน้อยมาก
อืม
นี่หรอไหมกฎของการชงอ่ะมันมีผลน้อยมากในการคำนวณดวงให้ได้เห็นผล
จริง
100% แต่ตรงกันข้าม
อืม
ถ้าเราปีเกิดเรา เป็นอริกับ ปีจรก็คือเป็นอริกับปีเนี้ย ซึ่งเป็นปี ดินทองดินพลังทองเนี่ย ก็คือซิงทิ่วเนี่ย ถ้าดิถีให้คุณร้ายดิถีอ่อนแอกับซิงทิ่วเนี่ย ก็อาจถึงตายได้หรือเจ็บหนัก เพราะว่าในตำแหน่งโป๊ยหยี่ในตำแหน่งของนักษัตริย์ปีเนี่ยเสาปีเนี่ย มันหมายถึงเวลาเจออะไรแล้วมันจะเจอหนักๆคนโบราณเนี่ยเขาก็เลยว่าเอาหลักปีชงไว้ก่อน
อืม
เหตุผลการที่จะรู้ดิถีมันต้องดูทีละคนมันเป็นการบอกและเตือนได้ยาก
อ่าใช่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 
ใช่
หนำซ้ำเนี่ยถึงแม้ว่านักษัตริย์ปีเป็นนักษัตริย์ปีที่ ชงกับพลังงานปีแต่ในวงรอบของนักษัตริย์ปีนั้นๆอาจจะไม่ชงเราจะเห็นว่า เริ่มมีการละเอียดอ่อนขึ้นสำหรับสินแสที่มีการในโลกโซเชียล ก็จะบอกว่าวงรอบนี้ชง
รอบนี้ไม่ชง
เกิดพ.ศ. เท่านี้ชงนะแต่
อืมอืม
ใช่
พ.ศ.เท่านี้ไม่ชง
อืมอืม
อันนั้นคือเขาบอกแค่ตัวเดียว
อืม
เขาบอกแค่ตัวเดียวในหลักทั้ง8ตัวถูกไหมโป๊ยหยี่มี8ตัวแต่เขาบอกแค่ตัวเดียว
อืม อืม
ใช่
และอีก7ตัวล่ะมันไม่มีพลังเหรออีก7ตัวมีพลังมากแต่ว่า
มีพลัง
การที่จะบอกให้ละเอียดมันเป็นไปได้ยากนี่คือเหตุผลที่โหราศาสตร์จีนเนี่ย แพร่หลายในไทยแค่กฎชง
อืม
เพราะกฎชงเนี่ยทุกคนสามารถดูได้
อืม
อืม
และมีซับซ้อนกว่านั้นอีกกฎชงเนี่ยมันเปลี่ยนนักษัตริย์ในเดือนในวันตรุษจีน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เอาการเปลี่ยนนักษัตริย์สากลมาใช้
อืมใช่
ศาสตร์ใครก็ศาสตร์มัน
ใช่
นี่หรอไหมสมมติถ้าเกิดว่าเราปีสมมติเราเป็นเด็กที่เพิ่งเกิดเนี่ยช่วงเนี้ย ยังไม่เปลี่ยนนักษัตริย์ปี
อืม
ในขณะสากลมันเป็นฉลูแล้ว
ใช่
อืม
ถูกไหมแต่ใน
แต่จีนยัง
แต่จีนยัง
โหราศาสตร์จีนมันยังไม่เป็นฉลู
ใช่
ค่ะ
ถ้ายังไม่เข้าตรุษจีน
มันเป็นชวดอยู่ใช่มันเป็นชวดอยู่
ยังเป็นชวดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันก็ไม่ตรง
อืมใช่ใช่
ชัวร์ที่สุดถ้าอยากจะรู้ดวงเป็นยังไงง่ายๆคุณดูมันตะถามรายการมันตระสยาม
อืม
ถามเข้าไปที่เพจรายการมันตระสยามทั้งหมด วัตถุมงคลวันนี้ก็เหมือนกันพอเป็นรายการมันตระสยามที่นำโดยอาจารย์แขก มันเรียกว่าตะกรุดกันชง
กันชง
กันชงในท่อ ในตะกรุดเนี่ย ของอาจารย์แขกเนี่ยเป็นฮูที่ เราเอามาทำเป็นตะกรุด
อืม
ด้วยเหตุผลทำไมถึงเอามาทำเป็นตะกรุดทำไมไม่ทำเป็นฮู
อืม
เพราะว่าตะกรุดอันเนี้ยเป็นตะกรุดกันชงก็คือชงกันชงในทุกวงรอบปี ไม่ใช่เท่าแต่กันชงในปีนี้นะ เป็นตะกรุดที่มึงใส่ไปเลย ไทส่วยแต่ละปีไม่ส่งผลร้ายกับเองแน่นอนเพราะมันกันชงทั้ง60วงรอบในก๊ะจื้อเลย
คือหมายถึงตะกรุดดอกเนี่ยคือมีไทส่วย60องค์อยู่ในนี้เหรออาจารย์
กันไทส่วยทั้ง60 องค์
อ๋อกันทั้งหมดเลย
ใช่กันไทส่วยทั้ง60องค์นำซ้ำเนี่ย คุณวิเศษทางอ้อมของไทตะกรุดไทส่วยเนี่ย หลักชงมันไม่ใช่แต่พลังปี
อืม
เพื่อนผู้ร่วมงานเจ้านาย
อืม
บริวาร
คนที่เราเจอ
บริวาร
คุ้มครอง
ต่างๆที่
อืม
ส่งผลร้ายกับเราที่เป็นปีเป็นอริกับเราเนี่ยมันก็จะเป็นการกันเขาไปในตัวด้วย
อื
อืม
การพลังงานต่างๆเหล่านี้คือการกฎของการชงต่างๆทั้งหมดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ม
เราก็เลยเห็นข้อดีของ ตะกรุดไทส่วยหรือตะกรุดกันชงเนี่ยว่า เฮ้ยมันเป็นวัตถุมงคลที่ถ้าทำออกมาได้สำเร็จเนี่ย สมาชิกรายการมันตระสยามเนี่ย กูบังคับว่ามึงต้องมีทุกคน บังคับเลยว่ามึงต้องมีทุกคนและต้องมีให้ได้ด้วย
อืม
เพราะว่าถ้ามึงเชื่อโหราศาสตร์จีนวิชาโหราศาสตร์จีนทั้งหมดทั้งสิ้นแล้ว อันนี้คือตะกรุดกันชงที่เทพสุดแล้ว ของเหมาซาน ก็คือเป็นแผ่นโลหะนะนี่เป็นแผ่นโลหะ
อืม
จานมือทุกแผ่น
อาจารย์เอง
ไม่ใช่ปั๊มนะ จานมือทุกแผ่น
อาจารย์เองกับมือทุกแผ่น
จานมือทุกแผ่นเลยแล้วก็ที่สำคัญคือ อย่างที่ถ้ามึงอ่านจีนได้แหละแต่มึงอย่าไปขี้ดูนะ
โอ้โห
มันคือ12นักษัตริย์ปี
อืม
อยู่ในนี้อยู่แล้วเพราะมันก็เปรียบเสมือนกับ12วงรอบ
อันนี้ข้างๆเลยนะ
ใช่สองข้าง
ข้างๆสองข้าง
ก็คือเท่ากับ12วงรอบและที่สำคัญก็คือ มันชงกันอย่างนี้เลย
อ๋อมันชนอย่างนี้เลย
มันถ้ามึงดูเนี่ยมันเกือบจะชงเลย
อ่าอ่า
ค่ะ
แต่มันก็ไม่ชงหรอกมันเป็นตัวกันวิ่งไปวิ่งมา
อ่า
และที่สำคัญก็คือมันเป็นอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ของ เล้งก็คือฮูเป็นอาณาจักรของฮูที่
อืม
เหมือนกับเป็นพลังงานที่กันการชง
แต่ไม่ควรจะขี้ใช่ไหมอาจารย์
ไม่ควรจะขี้เพราะว่า
ห้ามขี้
เราเอามาม้วนอย่างนี้เนี่ย ในขณะที่เราม้วนเนี่ยเราตอกโค้ดตอกเลขไว้เป็นของเราชัดเจนนะ
อืมอืมอืม
อืม
มีเลขมีโค้ด run number เรียบร้อย
ค่ะ
อาจารย์หมายความว่าถ้าสมมติสมาชิกที่เช่าตะกรุดกันชงไปเนี่ยต่อไปทุกปีไม่ต้องสนใจแล้วว่าชงไม่ชงเพราะมันกันตลอดทุกปีเลย
ใช่มันกันแล้วมันกันในเรื่องกฎของชงเลย
คำว่าชงจะไม่มีอยู่ในสมาชิกมันตะเพราะว่าสมาชิกมันตะก็จะไม่ต้องสนใจว่าชง
ใช่ มันจะกันชงของแต่อันนี้คือกันชงแต่พลังงานไทส่วยไม่ได้ส่งผลดีนะ
อ่าแค่กัน
อ๋อ
ถ้าอยากให้ไทส่วยส่งผลดีต้องไปใช้ฮูไทส่วยประจำปีนั้น
เฉยๆอ่าถูกถูก
อ่า อันนี้
ๆอันนี้มันเพียงแค่กันเท่านั้นเอง
กันไม่ให้โดน
อันนี้คืออาจารย์
กันไม่ให้ชงและไม่ให้ชงในทุกอย่างในวิชาโหราศาสตร์
ค่ะ
คืออันนี้อาจารย์พูดให้มันชัดเจนเข้าไปเลยว่าอันนี้กันอย่างเดียวนะไม่ได้เสริม
จีน กันอย่างเดียว ไม่ได้เสริมแต่ถามว่ากันดียังไงก็กันดีกว่าโดนอ่ะ
อ่า แต่ว่ากันเนี่ยในที่มันรวมถึงเราที่เจอบริเจอ
อืม
ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น
ผู้คนทั้งหมดด้วย ที่ไม่ดีกับเราใช่ไหมอาจารย์
ถูกเหมือนกับว่าเราได้ปราบอริเราไปออกไปทั้งหมดไม่ให้ส่งผลร้ายกับเรา
แล้วตอนพกเนี่ยตอนพกอาจารย์ต้องสูงต่ำพกยังไงได้หมดแต่ต้องติดตัวใช่ไหมอาจารย์
ได้หมด ใช่พกติดตัวไว้ได้หมดทำเป็นพวงกุญแจไว้จะแขวนคอจะใส่ข้อมือคือได้หมดเลย
อืม คือข้อห้ามของมันคืออย่าขี้ออกมาแค่นั้นเอง
อย่ามาขี้ออกมาดูเพราะว่าอันเนี้ย
อืม
เราทำเนี่ยเดี๋ยวพอได้ครบฤกษ์เราก็จะถักตะกรุดได้เจ็ดสีเข้าไป
อ๋อมันมีได้เจ็ดสีอีก
ได้เจ็ดสีเราเนี่ยก็คือ5ธาตุ
ห้าธาตุ
อืม
ไฟดินทองน้ำไม้แล้วก็อีก2อันก็เป็นอิมกับเอียง
ไฟทองน้ำไม้อ่ะ
ค่ะ
คือได้เจ็ดสีก็คือที่อาจารย์พูดทั้งหมด
ก็คือคุม10ราศีบนอิมเอียง
อื
เดี๋ยว
ม
เราจะถักได้เจ็ดสีก่อนเราให้สมาชิกไปแต่ที่เราอ่านรายการเนี่ยให้ดูเพียวๆแบบนี้เลย
อ่า ครับผม
ให้ดูเพียวๆอย่างนี้เลยเพราะ
อืมอืม
เหตุผลคืออันนี้เราอัดไปเนี่ยมันยังไม่ข้ามปี
อืมอืม
ค่ะ
เราจะได้โดนก๊อปไม่หมด
อ่า <laughs> โอเคโอเค
เราจะได้โดนก๊อปไม่หมด
แต่ที่อาจารย์พูดเนี่ยเมื่อกี้อาจารย์พูดในรายการคืออาจารย์ย้ำว่าทุกคนควรจะมีและต้องมีด้วยใช่ไหมอาจารย์จริงแล้ว
คือถ้ามาร้องว่าอาจารย์ครับทำไมปีนี้ผมซวยจังเลย
อ่าทำไมผม
อืม
แล้วก็ถ้าถามบอกว่ามีตะกรุดไทส่วยหรือยังยังไม่มีก็
โดนนู่นโดนนี่ ตามนั้น
สมควร
เรียบร้อยอืม
เพราะว่าเราบอกแล้วว่าพลังงานปีนี้นี่ยอมหักไม่ยอมงอ
ค่ะ
อ๋อท้ายสุดปีนี้ใช่ไหมอาจารย์ยอมหักไม่ยอมงอ
ใช่ ยอมหักไม่ยอมงอเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเจอปัญหาที่รุนแรงในเรื่องนี้ได้
อืม
อืมอืม
มันจะเจอปัญหาที่รุนแรงในเรื่องนี้ได้และอย่างรุนแรงด้วย
คือยอมหักไม่ยอมงอก็แรงเหมือนกัน
อืมยอมหักไม่ยอมง้อคือแม้คุณจะขออะไรแม้คุณจะไปไหว้ขอเทพยังไงเขาก็ไม่ให้อ่ะ
ใช่ ถ้าไร้คุณธรรมก็ไม่ให้
ใช่ถ้าคุณผิดเขาก็ไม่ยอมอ่ะ
อ๋อ
ใช่
ยังไงคุณก็
เทพไทยสวย
อ๋อ
โดน
ปีนี้ดิ
อย่างที่อาจารย์บอกคุณทำสูงยอมหักไม่ยอมงอใช่ไหม
ใช่
อืม
อืม
บางคน
ไทยสวยปีนี้เนี่ยบางคนไปไหว้เพื่อ สัมพันธ์ให้ไทส่วยส่งผลดีบอกเลยว่าถ้าหันไปในทิศทางที่ไทส่วยไม่ถูกต้องของไทส่วยเนี่ย
อ่าค่ะ ใช่
อืม
ก็อาจจะไม่ได้ผลและอาจจะส่งผลรุนแรงกลับมาที่ไม่ดีด้วย
อืม
ถ้างั้นคือถ้าสมมติเราไปขอเรื่องการพนันอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้อะแต่อาจารย์ยอมหักไม่ยอมงอมัน
ใช่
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 เป็นไม่ได้
ถูก
ไม่ได้เลย
คุณธรรมก็คือไม่ได้เลย
ถูกต้องถูกต้อง
ไทส่วยปีนี้แบน
ก็คือเป็นรวยไม่เลิกอ่ะ
โดยไม่
อืม
รวยแล้วมึงไม่เลิกการพนันในเจ๊งทุก
เลิก
อ่า
คนรวยแล้วต้องเลิก
อืมอ๋อ
อืม
โอเค
อะไรประมาณนี้คือยอมหักไม่ยอมงอให้มันรู้กันไป
ค่ะ
แต่ว่าไทส่วยปีเนี้ยคุณธรรมสูงแรง
ข้างนึงเลยประมาณนี้ แรง
ใช่
อืม
ก็เหมือนติดสินบนเขาไม่ได้อะ
ใช่ใช่
ถ้าติดสินบนปุ๊บเขาไม่ชอบเขาอาจจะทำ
คือเขาไม่ยอม
เหมือน
คือไทส่วยบางองค์อาจจะใจดีอ่ะยอมยอมช่วยช่วยไปแต่องค์เนี้ยไม่ยอม
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ได้เลย
ใช่
อาจารย์
ไทส่วย
ไม่
บอก
ปีนี้นี่ไม่
ได้เลย
ยอมหักไม่
ได้เลย
แล้วอาจจะส่งผลร้ายของคุณมากขึ้นก็ได้
ยอมงอ อืมแต่ถ้าเราพกตะกรุดเนี่ยมันก็กันได้อย่างเดียวกันกันทั้งหมด
ใช่ กันเลย
ค่ะ
อืม
กันเลยกันทั้งคนที่ชงกับเรา
ค่ะ
สังเกตดูว่าวิธีการสังเกต ลูกที่เกิดคนละปีชงกับเราเนี่ย
ครับ
อืม
หรือเราไม่ค่อยปฏิสัมพันธ์ดีเนี่ย
อืม
พอเราพกปุ๊บมันจะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดี
อ๋อ โอเคโอเค
ในทุกๆเรื่องไม่ใช่เท่าแต่พลังปี
อืม อืม
มันกันชงในเรื่องการที่เราไปเจอชงเช่น เราไปเจอเราอยู่ในบ้านที่ทิศทางชงกับเรา
ครับ
อันนี้อันตรายมาก ถ้าหลังบ้านทิศหลังบ้านชงกับปีเกิดเนี่ยอันตราย อันนี้ในเรื่องฮวงจุ้ยแล้ว
อืม
อืม
ถ้าเรียนฮวงจุ้ยเนี่ยเขา จะมีอยู่สองอย่าง ก็คือถ้าหลังบ้านชงกับปีเกิดแสดงว่าหน้าบ้านตรงกับปีตัวเอง
อืม
เพราะมันจะอยู่ตรงข้าม
ตรงข้ามกัน
ค่ะ
ยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดปีมะเมียหน้าบ้านเป็นใต้หลังบ้านก็จะเป็นเหนือชวด
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันชงกันอย่างเงี้ยที่เขาบอกว่าหลังบ้านชงกับปีเกิด ไม่ดียังไงเพราะว่ามันเหมือนกับเองรับพลังงานชีวิตปีมะเมียไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจะไปสะสมอยู่หลังบ้านแล้วไปเจอชงเงินที่เก็บมาทั้งหมดก็ถูกทำลายทิ้งเลย
หมด อืม
อะไรแบบนี้ในวิชาโหราศาสตร์จีนที่เรียกว่าโป๊ยหยี่ที่เอามาดูกับบ้านเนี่ยเขาก็เลยบอกห้ามหลังบ้านชง แต่ถ้ามึงมีฮูไทส่วยนี้
ตะกรุด
ไอ้ชงเมื่อกี้นี้ตะกรุดถ้ามีตะกรุดไทส่วยเนี่ยไอ้ที่ชงเมื่อกี้นี้ไม่มีผล แต่ตะกรุดห้ามหายนะ
อืม อาจารย์ผมถามหน่อยสมมติว่าอย่างเงี้ยทุกคนถ้าเป็นไปได้คือทุกคนควรจะพก ในบ้าน เด็กควรจะเด็กอายุเท่าไหร่ถึงจะพกได้
คือ มันต้องดูแบบนี้ปัญหาคือแบบนี้ก่อน คือแค่ลำพังแค่กูเขียนให้มึงพกกูก็นิ้วเจ็บแล้วนะ
อืมเพราะเนี่ยเพราะต้อง
แล้วถ้ามึงขืนเอาไปติดบ้านอีกมึงบอกว่าเอาไปติดบ้านด้วยนี่กูยิ่งหนักเข้าไปอีก
ไม่ ไม่ใช่อาจารย์คือทุกคนในบ้านต้องพกใช่ไหมสมมติว่าที่บ้านมี5 คนควรจะพกทุกคนมา
ต้องคนละดอกเลย
และจำกัดไหมว่าเด็กอายุเท่าไหร่ถึงจะพกได้
ตั้งแต่เกิด
เกิดตั้งแต่เกิด
6 เดือน
6 เดือน
6 เดือนอ๋อ
ใช่เด็กตั้งแต่6เดือนมีได้
อืมอืม
แต่ได้แน่นอนถ้าต่ำกว่า6เดือนยังไงมันก็ต้องโต
ใช่
อืมอืม
มึงเก็บไว้ให้มันดีกว่า
ใช่
เพราะมันใช้ได้ทั้งทุกไทส่วยอืมอืมอืม
มันใช้ได้ตลอดชีพ ใช้ได้ตลอดชีพเลยโดยไม่สนว่าปีนี้จะเป็นปีอะไร
อืม เพราะไทส่วยมันครบ60 ก็วนกลับมาใหม่อย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์ไทส่วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ไทส่วยมีทุกปีอันนี้คือกันทุกปี
ไม่ใช่ อันนี้มี60ทั้งวงรอบไทส่วยทั้ง 60
คือไม่ว่าจะวงรอบไหนก็กันหมด
กันทั้งหมด กัน
บางคนก็
อืม
ไปตลอดชีวิต
เลยเรียก คนอื่นบอกว่าฮู้กันชงมึงกันได้แค่ปีนี้พอปีหน้าก็ต้องทิ้งนะ
อ่า
อืม
เพราะมันกันได้ปีเดียว
ค่ะ
อืมแต่ของอาจารย์กันตลอด
อันนี้เป็นฮู้เป็นตะกรุดกันชงที่กัน60องค์เลย
อืม
ก็คือทั้ง60ก๊ะจื้อไม่ส่งผลร้ายเลย
อ๋อ
ใช่
ทำให้ 60ทั้ง60ก๊ะจื้อไม่มีผลกับดวงชะตา
อืม คือพกดอกเดียวกันตลอดชีวิต
ในวิชาจีนวงเล็บ
ในวิชาจีน
ใช่ในวิชาจีน
ในวิชาจีน
อืม
การไม่ให้เกิดเรื่องร้ายเกี่ยวกับพลังปีในวิชาจีน
อ่าอ่า พลังเรื่องร้ายๆจะไม่เกิดกับเราเพราะมันกันพลังไว้แต่มันไม่เสริม
ใช่
ถ้าเสริมก็คือดี
อันนี้มันจะเหมาะแบบนี้ เหมาะว่าทิศหัวนอนมึงไม่ได้ตามดิถี
อ๋อทิศหัวนอนไม่ได้
ปรับไม่ได้
ปรับไม่ได้มึงติดเลย
หมุนไม่ได้
ห้องน้ำลงนักษัตริย์ปีเกิด
อาจารย์คือติดไม่ได้คือเอาไปวางไว้ที่หัวนอนนี่เหรออาจารย์อ๋อ
ใช่ ห้องน้ำตรงนักษัตริย์ปีเกิดแก้ไม่ได้ก็ถือว่าชงแล้วมึงไป
ค่ะ
อืม
แขวนเลย เตาครัว ชงปีเกิดไอ้เตาครัวชงปีเกิดมีถึงเส้นเลือดสมองแตกได้นะ
อืม
อืม
มึงเอาไปติดเลย อะไรแบบนี้
ไอ้พวกนี้ก็ไปติดตรงที่ที่เราหมุนไม่ได้เตาครัวก็ไปติดตรงเตา
แต่มึงต้องดูดวงเจาะจง
ใช่ต้องเฉพาะเจาะจง
อืม
ไม่ก่อนมึงต้องดูตัวสมมติมึงดูดวงเอาขึ้นมาแล้ว
ในโดยนั้น
อืม
ไอ้ตำแหน่งที่สวยที่สุดอยู่ตำแหน่งหลังบ้าน
อืมแต่มันแก้ไขไม่ได้
ตำแหน่งหลังบ้านแล้วมันไม่ต้องการธาตุไฟ
อืม
บังเอิญหลังบ้านเสือกเป็นทิศใต้อย่างเงี้ย
อ่า
มึงเอาแขวนไปเลย
อ๋อเพราะมันแก้ไขย้ายกลับฝั่งไม่ได้อ่า
ย้ายไม่ได้ แกะติดไปเลยบังเอิญหลังบ้านเป็นทิศอื่นแต่เสือกวางเตาครัวเงี้ยมึงติดไปเลย
อืม อืมเข้าใจ
คือไอ้จุดไหนคือตะกรุดเนี่ยไอ้จุดไหนที่ส่งผลร้ายมึงแขวนได้หมดเลย
คือหมายความว่าพกก็ได้แก้ฮวงจุ้ยก็ได้แก้ฮวงจุ้ยบ้านก็ได้
แขวนก็ได้ แขวนก็ได้ ใส่รถก็ได้
ใส่รถได้ด้วย
ผูกเป็นคอ
อ่าแล้วเคาะ
รถก็ได้
อ๋อ คอพวงมาลัยอย่างเงี้ยเหรอ
แขวนไว้ในรถก็ได้
อืมอืม
เพราะกันชงรถที่มึงจะชนได้ก็คือเกิดมาจากชงนั่นแหละ
ๆแทงน้ำอยู่บนหัว
อืม
แทงน้ำอยู่ข้างบน
อันนี้มันกันพลังงานฟ้าโดยตรง
แก้ได้ไหมอาจารย์ อืม
ได้
ได้ด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ได้
ช่องลมก็แก้ได้เหมือนกัน
ช่องลมมันเป็นทิศทาง
อืม
มันมีอย่างอื่นที่ดีกว่าเอานี่
โอเค
อ๋อ
เอาไว้แก้ภายในดีกว่า
อาจารย์พูดโดยตรงๆว่ามันมีอะไรที่ดีกว่านี้
โอเค
มันมีอะไรที่ดีกว่าก็คือถ้าแก้
อืม
ได้
ช่องลมไปเอาอย่างอื่นที่ดีกว่า
อ่าอ่า
ได้
เพราะว่าไอ้อย่างอื่นมันแก้ช่องลมได้รุนแรงกว่าแต่อันนี้มันแก้พลังงานภายในชงได้ดีกว่า
อ่าโอเคโอเค
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่เป็นเรื่องชงภายในเอามาเอา
ใช้นี้ดี
ใช้อันนี้ดี
นี้ดีกว่า
กว่าอืมถ้าภายนอกมันมีอย่างอื่น
กว่า
ใช่
อืม
ซึ่งปกติเนี่ย มันตาไม่เคยออกตะกรุดกันชงนะนี่คือ
ค่ะ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยนี่เทียบแรก
เทปแรก เหตุผลก็คือไม่มีปัญญานั่งเขียนเยอะๆแต่นี่ก็เขียนไปแล้ว
เพราะว่าของอาจารย์อ่ะไม่มีปั๊มเขียนมือทุกอย่างไม่มีตะกรุดอันไหนที่อาจารย์ปั๊มมาไม่มีอืม
ไม่เอา ก็คือตั้งอย่างนี้สดๆหมดเลย
อืม
ก็ โดยปกติเนี่ยถ้าเป็นแค่หูเขียนมือ
อืม
ก็หลายตังค์นะ
ก็ 35,000ขั้นต่ำสุดอ่ะ
ค่ะ
ขั้นต่ำสุดก็เป็นหมื่นหลายหมื่น
ก็ 35,000ไงอย่างเล็กสุดอ่ะ
อันนั้นยังเขียนง่ายกว่าตะกรุดนะ
อืม
ยังเขียนง่ายกว่าหูตะกรุดกันชง
อืม
ตะกรุดกันชงนี่เขียนยากกว่า แต่ด้วยการที่มันเป็นของที่ มันตะต้องมีสมาชิกมันตะต้องมีเนี่ย
อืม
มันเลยแพงไม่ได้ในความคิดอาจารย์แขกคือมันเลยแพงไม่ได้
อืม อ่าอ่า อืม
มันจะต้องให้ทุกคนซื้อได้ในราคาที่แบบไม่โหดเกินไป
ครับ
แล้วถ้าถูกเกินไปกูก็เสียดายกูพูดตรงๆเลยถ้าถูกเกินไปกูก็เสียดาย
อืม
เพราะฉะนั้นเอาให้ในราคาที่ทุกคนซื้อได้
อืม
ในราคาที่ทุกคนซื้อได้
อาจารย์มีพันดอกใช่ไหมอาจารย์ที่อาจารย์เขียนมา
มึงอย่าคิดว่ามันพันดอกแล้วมึงจะพอ
<laughs> ก็ใช่ไม่แต่ตอนนี้อาจารย์เขียนไว้พันดอก
มีอยู่1,000 มีอยู่1,000ตอนนี้มี
อ่า
1,000 ดอก แต่มันก็ไม่ถึงนะเพราะเดี๋ยวกูต้องให้พวกกูเลี้ยงช่วย
โอเค
มึงอย่าพูดถึงพันเดี๋ยวกูไม่มีมึงก็มานั่งปวดหัวกูอีก
ค่ะ
โอเคโอเค
พวกมึงกูให้พวกมึงก็เท่ากับ600พอ
เอา 600 600
600 ดอกอาจารย์
มี 600
600 อ่ะ
โอเคอาจารย์ให้ 600ดอก
ดอกคือพวกมึงได้แค่600ดอก
อ่าโอเค
คำนวณอะไรหมวย ออกไม่ก็ไม่ออกออกอากาศก็ไม่ออกขนาดอัดเทปก็ไม่ออกแต่มานั่งจิ้ม
เขาบอกเขาไม่ได้แต่งหน้าไม่สวย
มือถือมึงไม่ได้ไลฟ์สด ไม่มีผลเทปดีสมหน้าหมวยขายไม่ได้
อย่าไปซื้อมันเนาะ
ทำไมงั้นมันนั่งกดติ๊กติ๊กตอกเอาละเอาละจอละ
โอ้นี่ถ้าไลฟ์สดหมวยนี่เอาหน้าโชว์เนี่ยหน้าโชว์หันไปหายหมวยนะหันไปหันไปนะ หันไปหันไปหันไปนี่ดูให้มันเห็นเลยว่ามันเล่นมือถือจริง หันกลับมาหันกลับมา ทำงานอะไรนี่อัดรายการตอนนี้จะ 2 ทุ่มแล้วหมวย
2 ทุ่มกว่าอาจารย์
2 ทุ่มแล้วดูเด็ไลฟ์สดก็ไปไลฟ์รีบจิ๊บจิ๊บจิ๊บเก็บข้อมูลไงจะต้องรีบขายต้องลงเพจต้องแอดเห็นไหมแกล้งมันเลย คือจริงมี600แล้วก็ให้ราคาที่ทุกคนเช่าได้
อืม
ในราคาดอกละ 2,000 บาท
อืมโอเคราคาปกติ
ก็ถือว่าทุกคนเช่าได้ละในราคาได้ดอกละ 2,000 บาท
ครับ
ก็ขอให้ทุกคนได้แล้วกัน
ครับ
ตะกรุดกันชง
อืม
โดยเฉพาะปีเนี้ย64สิงทิ่ว
64
ทอง วัวทองคำ
ซื่อ วัวทองคำ
ก็คือวัวทอง
รัวทอง
จริงๆแล้วมันนับวัวทองไม่ได้นะเพราะแม่งไม่ทองจริงแต่ว่าอันตรายเพราะปกติดินให้กำเนิดทอง
อืม ใช่ ทอง
พลังงานปีนี้มันเลยทองมันส่งเสริมมาไม่จริง
คือมันน่ากลัวจริงเพราะก่อนที่จะเปลี่ยนเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยอาจารย์ก็พูดอยู่แล้วว่า โลกที่มาจากอากาศจะกลับมาใหม่และรุนแรงกว่าเดิมตอนเนี้ย
แล้วมันจะหนาวทุกคนบอกว่า
ใช่มันจะ
ไทย
โอ้
หนาวอุ้ยหนาวมาก
ไม่เคยหนาว ตอนนี้ยังหนาวอยู่เลย
ปีนี้หนาวมากและปีนี้หนาวอย่า
ใช่
โอ้ยทองนะไม่หล่นหรอกไม่หล่นหรอกกูบอกไม่เหลือเห็นไหม
นาน ใช่ก็ถึงบอกว่าที่อาจารย์ทำนายมาก่อนหน้าเนี่ยทุกอย่างมันเข้ามาหมดแล้ว
บอกเลย เพราะว่าไท่ส่วยปีนี้มันรุนแรงจริงๆถึงบอกไงว่า เอายังไงดีว่ามานั่งคิดเอายังไงดีให้สมาชิกรายการมันตระสยามรอด อ่ะเขียนก็เขียน
แล้วโควิดมันระบาดหนักกว่าเดิมเยอะด้วยที่อาจารย์พูด
เยอะเยอะมาก
กันได้ไหมอาจารย์
อาจารย์การโควิดได้ไหม จริงๆแล้ว
โควิดมันไม่ใช่เรื่องชง
อ๋อ
อืม
ก็คือไม่เกี่ยว
โควิดมันในวิชาเหมาซานมันเป็นวิญญาณ
อืม
มันเป็นวิญญาณไม่ต้องไปใช้พวกหูพูด
มันเป็นพูด
อืมโอเค
ใช้พวกพูดทั้งหลายพูดกันชงพูดกันโควิดอะไร
เป็นพูด ผู้พิทักษ์
อืมอืม
พูดพิทักษ์ตอนนี้ไปทางพูดเลยนะถ้าจะเน้นโควิดคือเน้นไปทางพูด
ผู้พิทักษ์
อืมอืม
ค่ะ
เพราะมันเป็นเกี่ยวกับในวิชาเหมาซานเป็นวิญญาณ
ครับ
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยมี600ดอก
ครับดอกละ2,000 บาท
ดอกละ 2,000 บาท ใครสนใจก็รีบด่วน
ครับ
เพราะฉะนั้นเทปนี้ก็เท่านี้
ครับ
อย่าลืมนะใครเก็บ คำถามไว้เยอะๆ
อืม
เดี๋ยววันจันทร์เขาไลฟ์สด ไปถามเขาวันจันทร์
ครับ
แต่ถ้าถึงก็ถามปุ๊บหมดแน่นอน
อืม
แน่นอน
เพราะฉะนั้นเทปนี้เท่านี้ก่อนเจอกันใหม่เทปหน้า
ครับ ครับ ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้น2ค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ